หนึ่งคูปองหรือ สามพัน คูปอง นี่เหรียญครับ ขอเหรียญผมคืนด้วยครับหนึ่งคูปองหรือ สามพัน คูปอง อ่ะ คุณอะพอจะมีเวลาว่างสักเดี่ยวไหมครับหนึ่งคูปองหรือ สามพัน คูปอง ขอเหรียญผมคืนด้วยครับสองรางวัลสุดท้ายคุณ คุณที่อยู่ตรงนั้น วันนี้คุณเติม อาร์ โอ วี ไปแล้วหรือยังครับผมมีรางวัลดีๆอะไรมานำเสนอคุณหนึ่งคูปอง สามพัน คูปองถ้าหากว่าคุณเลือกสิ่งนี้คุณก็จะสามารถซื้อของในร้านค้าได้เพียงในราคาหนึ่งคูปองได้เลยทันทีแต่นี่คุณอาจจะได้รางวัลแจ็คพอตแตกคุณอาจจะได้ skin ใหม่ skin ที่มีมูลค่าราคาแพงแต่ก็อาจจะแลกมาด้วยเศษขยะเพชรแดงที่เอาไปใช้อะไรไม่ได้เอาล่ะ รับเป็นอะไรดีครับ
พี่เขตหยุดเถอะผมมองไม่ออกอันไหนกรงขังลิงอันไหนฮ่องกง
ตลกอ่ะกงยูไม่ขำกับคุณนะครับถึงเวลาที่คุณต้องเลือกแล้วล่ะเลือกที่จะสุ่มรางวัลสินะครับ ขอเรียกผมคืนด้วยครับรางวัลสุดท้ายคุณคุณเบื่อแล้วหรือยังกับการที่ไม่มีตังค์เติมเกมเอาล่ะวันนี้ผมมีข้อเสนอดีๆมานำเสนอคุณ หนึ่งคูปอง หรือ สามพัน คูปอง